ดีต่อร่างกายไม่ว่าจะเป็นความหวานได้มาจากหญ้าหวาน
ตำนานความกล้าหาญ เสือโคร่ง
ความมันได้มาจากน้ำมันรำข้าวค่ะ
EP4
เพราะฉะนั้นเนี่ย 0% น้ำตาล 0%ไขมันทรานส์
มาดูกันว่าจะเป็นยังไง
0%คอเลสเตอรอลแน่นอน
ตอน
3 ตัวนี้ไม่มีแน่นอนไฮไลท์อยู่ที่เราใส่คอลลาเจนไปถึง
เสนอตอน ชวน
2 สายพันธุ์น้องบุ๋ม
สร้างตึกใหม่
คอลลาเจนไตรเปปไทด์และคอลลาเจนไดเปปไทด์จะช่วยในเรื่องบำรุงข้อเข่ากระดูกเล็บผิวของเราหมดเลยค่ะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
โอ้ย ไปไหว้ปู่ดีกว่าอ้าว คุณมายืนทำอะไรตรงนี้เนี่ย
32 อย่างนะคะบำรุงตั้งแต่ความจำมีแปะก๊วย
ผมกำลังจะไหว้ปู่นะ
มีบำรุงสายตาด้วย
ผมได้ยินว่าคุณน่ะเพิ่งตกงานจากการตึกถล่มมาใช่ไหมล่ะ
และที่สำคัญเนี่ยนะคะ เรายังใช้นวัตกรรมที่เรียกว่านวัตกรรมแบบเซลล์ enhance จะดึงสารสกัดสำคัญที่อยู่ในส้มมาอยู่ในกาแฟ Happy Trend ซึ่งจะทำให้ลำไส้ของเราเนี่ยดูดซึมสารอาหารไปใช้ได้มากถึง
ผมมีสิ่งที่อยากให้คุณช่วย คุณช่วยไปสร้างตึกให้หน่อยสิ ได้ครับ
3-5 เท่า และที่สำคัญพี่ออนเนี่ยไปดูที่โรงงานเลยค่ะน้องบุ๋มว่าเขามีกรรมวิธีในการผลิตอย่างไร
ได้ครับ ได้ครับ โอ้
มีเทคโนโลยีอย่างไรในการผลิตกาแฟ Happy Trend ให้กับพี่ออนด้วย แล้วคือเข้าไปดูทุกกระบวนการของการผลิต แล้วได้รับรางวัลเยอะแยะมากมาย มีฮาลาลด้วยพี่น้องฮาลาลสามารถดื่มกาแฟ Happy Trend ของพี่ออนได้วันนี้อย่างที่บอกว่าโปรนางงามครบนางงามนะคะไหนๆก็มาอยู่กับน้องบุ๋มแล้ว
หลายปีต่อมา
วันนี้เนี่ยพี่ออนเนี่ยจัดมาให้เต็มเต็มคาราเบลค่ะคือปกติแล้วกาแฟ1ซองเนี่ย890เนี่ยนะคะ1ห่อใหญ่จะมีทั้งหมด
เอาละ เดี๋ยวเปลี่ยนคน
20 ซอง วันนี้พี่ออนจัดเป็นชุดให้จะได้ไปทั้งหมดคือ 3ห่อใหญ่นี้จะได้ทั้งหมด 60 ซอง
โอ้โห พี่ครับ ผมว่านะ
พี่ออนจะให้ 2 ห่ออีก
ตั้งแต่ผมสร้างมาเมื่อวันนั้นเนี่ย
40 รวมแล้วทั้งหมดทั้งมวลของคุณพ่อคุณแม่ค่ะจะได้ไปทั้งหมด
มันก็สวย ขึ้น เหมือนตอนที่ผมตกงานเลยอะครับ
100 ซอง
เอา
100 แก้ว
เหรอ ก็คือตอนนั้นน่ะมันไม่มีใครมาใช่ไหม
ราคาเต็มนี่คือเกือบ 5,000 เลยนะแต่วันนี้ให้จ่ายเพียง
หลังจากนั้นน่ะ ข้าก็เลยมาสมัครแทน
1,000 กับ 90 บาท แล้วที่สำคัญจัดส่งฟรีทั่วประเทศสามารถจ่ายเงินปลายทางได้ด้วย
แต่ตอนเนี้ยเองปีระวังด้วยนะ
คุณพ่อพ่อแม่แม่ค่ะดูหน้าจอเนี่ยไม่ใช่แบบอะไรเนี่ยน้องออนทำไมมัน
พี่เองตายแล้วใช่ไหม ใช่ครับเขาตายแล้ว
นี่คือโปรโมชั่นพิเศษจริงๆ ซื้อ 3 แถม 2 รวมแล้วได้ไปทั้งหมด
โอ้ ต้องระวังด้วยนะ ไม่ใช่น้ำแสบแสบแสบ
100 ซอง 100 แก้ว อยากจะแบบว่าให้ทุกคนได้แบบว่าทานกันในราคาแบบ happy ตกลงเนี่ยคือแก้วหนึ่งเนี่ยประมาณ10
เจ้ย
บาท แก้วละ 10 บาท ถูกมาก แล้วที่บอกว่าจัดส่งฟรีทั่วประเทศสามารถจ่ายเงินปลายทางได้ด้วยนะคะ
อุ้ย
ต้องรีบโทรมาแล้วล่ะค่ะ
สมบูรณ์คงเคงพี่
จองสิทธิ์ตอนนี้ได้เลย เพราะว่ามีจำนวนจำกัดนะคะคุณพ่อพ่อ
คงเคงพี่ สมบูรณ์คงเคงเฮ้ยเฮ้ย
ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ พลาดแล้วพลาดเลยนะคะ กราบขอบคุณพี่ออนอนงปัญญาวงศ์
เอ้ยอะไรนะ เอ้ย เอ้ยมา
ห้าถุง1,090 บาท
โอ้เดี๋ยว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 
ข้อยซื้อก่อน ถุงละ200 200มี20 ซอง
จืบ
220
โอเค ก็ได้ละ นิดเดียว ลงขึ้นลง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  โอเคโอเคซ้ำดีๆล่ะ
มาไปอาหรับ
เออตามไปเรื่อยๆตามไปเรื่อยๆ
สายมาไป
อุ้ย
บ่ายมาไปสวิต
ฝนตกฝนตกพี่ฝนตก
นี่นะครับเป็นสายของยาย
โอ้หนูอัดคลิปอยู่
ไอ้ที่เกิดที่
แล้วตอน
เอาข้าวไปก่อน
พี่
น้อง
เฮ้ยเข้ามาฝนได้แล้วครับพี่
ข้าหนูนี่นะ
เด้งไปชั้นสองทิ้งอุปกรณ์ไว้ในนั้นก่อน เดี๋ยวฉันจัดการเอง มันจะเป็นยังไงอะเนาะ อะไรขึ้นเนี่ย
ท่านไปแต่จะบ่นอนนะลูกเด้อโทรศัพท์แม่บนหัวนอนเด้อ
และหลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้น มันมีเครื่องบินคันหนึ่ง จะกำลังจะขึ้นมา แต่ในสภาพอากาศตอนนั้น ก็ทำให้เครื่องบินนั้นไปชนกับตึก พักโฆษณา สตาร์ท ซึ่งณตอนนั้น เป็นเวลามืด ทำไมมันสตาร์ทไม่ติดเนี่ย เอา ทำไมมันสตาร์ทไม่ติดอันนี้ไปแล้วไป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  อย่าพุ่งอย่าพุ่งอย่าพุ่งแรงอย่าพุ่งแรงพุ่งแรงอย่าพุ่งแรงมาตึกมาตึกมาตึกไป โน ผู้คนที่นั่งอยู่ก็หายตัวไป ส่วนตึกนั้นที่โดนเครื่องบินนั้นชนเต็มๆ ก็ ตอนนี้กำลังจะ ถล่มลงมา เอ้ยพี่ ไม่ใช่ดิ โอ้ยโอ้ยพี่ เออ ไม่นะ หัวทุกคนเป็นนักกีฬา และก็ฉีดยาที่ทำให้ตัวเองไม่ตายแล้ว แล้วเขาก็เปลี่ยนชุดแล้วด้วย ทำให้เขาเริ่มเหมือนคนนั้น เฮ้ยไม่นะ พี่ โค้ง เฮ้ยไม่นะมันจะจบอีกแล้วบายบาย แต่ที่เขากำลังฉีดยาไม่ให้ตายอยู่นี่ โอเคก็ยังดี ไม่แต่ตอนนี้เราอยู่ในน้ำ ไป โอ้ สิ่งที่ฉันพูดได้ เฮ้ยแต่ฉันลืมไป ว่าฉันต้องตาย อย่าลืมฉีดยา แต่ดีนะที่ฉันจะไม่ตายฉีดยากัน ฉีดยาฉีดยา ฉีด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  ฉีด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  ฉีดให้หมดฉีดฉีด เอ้ยเปิดเอาไว้ เปิดเอาไว้ เข้าไป พี่ โค้ง โค้ง ดู หลังจากนั้น มีจากไหน ปิวมาไม่รู้ หลังจากนั้น มีจากไหน ปิวมาไม่รู้ แทงเข้าเต็มๆที่อก ของพี่ของ เสือ โอ้ย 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 นี่เราเพิ่งสำเร็จการ นี่ เราต้องมาล้มแล้วอีกแล้ว ซึ่งพี่ของโค้งตอนนี้ก็เสียชีวิตเรียบร้อยแล้ว ส่วนโค้งที่ยังมีชีวิตอยู่ก็บูขึ้นมาจากน้ำ ไปเร็ว ไปเร็ว พี่ อยู่ไหนพี่อยู่นี่ พี่ตายแล้ว พี่ ไม่อยากเผาศพพี่อีก อย่างนี้มันต้องใช้คาถา โอมนะโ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 ม ขอให้ศพหาย หลังจากนั้น ตึกที่ตกลงไป ก็จมดิ่งสู่พื้นดิน จมดิ่งสู่พื้นดินไปเลย และสิ่งของในนั้น ก็แตกสลาย แม้เงินที่อยู่ในนั้น ก็ยังแตกเหมือนกัน ประสบการณ์ ศพหายไปแล้ว ศพหายไปแล้ว โอ้โห ตึกถล่มลงมา ตอนนี้ คน ไปหมดแล้ว ส่วนเครื่องยนต์ของเฮลิคอปเตอร์ ก็ปั่นอยู่ และตอนนี้ สิ่งที่ข้อกับพี่คนนั้นสร้างมา ก็ไม่เหลือซากแล้ว โอ้ย หลาย วันต่อมา โอ้ย นี่ขนาดยังไม่มีปู่แล้ว ยังเดินช้าขนาดนี้เลย โอ้ย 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 อย่างนี้เราต้อง ไปที่ไหนแล้ว ซึ่งตอนนี้ก็มีโจรอีกคนหนึ่งจะยิงโค้ง พักโฆษณา กำลังจะยิงโค้ง เอาใหม่ ซึ่งโจรคนนั้นก็เป็นโจรจากกลุ่มอื่น ที่ มันเป็นมิตรกับคู่นั้น จะมายิงโค้ง ยิง โอ้ย เอ้ย โอ้ยโอ้ยเจ็บ จบ แล้วผมก็มีเรื่องมาบอกนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้คือตอนจบจากหนังเรื่องเสือโคร่งนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ติดตามเสือโคร่งมาตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ก็ตอนนี้ก็ขอจบบริบูรณ์ครับ พรุ่งนี้จะเผาศพโคร่งนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว